สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมีพัสดุมาหนึ่งชิ้นนะครับ เรามาดูกัน รีวิว สินค้าจากทางบ้านครับ เหมือนเดิมครับ สินค้าจากทางบ้านนะครับ เดี๋ยวแกะเลยครับ ดูกันว่าเป็นอะไรนะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ พระเครื่องจากทางบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับ ส่งรูปชัดเจนนะครับ ถ่ายหน้าหลังมานะครับ ชัดเจน ถ่ายข้างนะครับ แล้วก็ส่งเข้ามาใน ไลน์ หรือว่าในแฟนเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube ครับ แกะกันดูเลยนะครับ แกะดูพร้อมกัน ว่าเป็นอะไรนะครับโอ้ สวยมากครับ เป็นเหรียญจำปียักษ์ จำปีใหญ่นะครับ เราดูใกล้ๆกัน แค่พลิกขึ้นมานะครับ นี่ครับ เห็นตัวตัดตรงนี้ นี่ครับ ฟันตรงนี้นะครับ ก็แท้แล้ว จบ ตัดเรื่องปัญหานะครับ แต่เจ้าของเนี่ย ส่งรูปมาชัดเจนนะครับ ก็ค่อนข้างจะดู ดูง่ายนะครับ ลองดูนะครับ ดูกระแสปั๊ม เห็นไหมครับ ดูตัวตัดตรงนี้ครับ นี่นี่นี่มีฟันตรงนี้ ฟันหนึ่ง ชัดเจนนะครับ นี่ครับ ดูตรงขอบนะครับ มีก้นหอย ตรงนี้นะครับ แถดูง่ายครับ สวยชัดเจนครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่จะส่งพระมาก็ถ่ายรูปชัดเจนนะครับ หน้าหลังข้างครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะดูตัดสินใจซื้อได้นะครับ จากในรูปครับ สวยครับ เหรียญจะปีใหญ่เนี่ยตะกั่วปีสี่ห้าครับ ก็อย่าลืมนะครับ ส่งเข้ามาในช่องทาง Facebook หรือว่า ไลน์ นะครับ ถ่ายรูปให้ชัดเจนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับ